เฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็มพลตำรวจเอกอดุลย์แสงสิงแก้ว ประธานคณะกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภา และคณะกรรมการมูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลย์แสงสิงแก้ว ได้บริจาคเงินจำนวน 100,000 บาท ให้แก่พลตำรวจโทวิฑูรย์ นิติวรางกูร แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในการต่อสู้กับไวรัสโควิด-19 และอีก 100,000 บาทให้กับจังหวัดนครพนมภูมิลำเนาเดิมของท่านครับ นอกจากนี้นางอิงออนแสงสินแก้ว ซึ่งเป็นพี่สาวของท่านพลตำรวจเอกอดุลนะครับ จัดทำอาหารคาวหวานบริการแก่คณะแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลตำรวจอีกด้วยนะครับ ขอปรบมือส่งกำลังใจต้านเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็มนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน